หัวนำกัน
สวัสดีครับแม่ครูสวัสดีคร
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
ั บ
FC สุผู้สุคนนะคะมื้อนี้เป็นวันพระแต่ว่าก็เลยได้ขึ้นมานะคะเพราะว่า FC เพิ่น ทักมาเพิ่น บนบานศาลกล่าวเนาะค่ะอันนี้ก็เพิ่นสำเร็จนะคะเพิ่นก็เลยว่าสิถวายกลองยาวปู่
ครับผม ครับ FC ทั้ง <chuckles> ครับผม
ก็เลยขึ้นมาถามปู่ซั่นเดะเพิ่นมาแต่ไสก่อ
บึงกาฬครับ
จากบึงกาฬนะคะเพิ่นเพิ่นบนบานสิ่งที่เพิ่นอยากได้นั่นล่ะทำงานเรื่องกิจการงานเพิ่นเนาะค่ะ
ครับผม ครับผม ครับ
ค่ะในเมื่อเพิ่นสำเร็จเพิ่นว่าได้อีหลีเพิ่นก็ยังแปลกใจได้มาทีแรกเพิ่นว่าเพิ่นสิบ่ได้
ครับ
บัดทีนี้ปู่ว่าพ่อฟันธงว่าได้พ่อสิได้เต้นกลองยาวเลาว่า
ครับ <chuckles>
เลาบอกเพิ่นไว้พร้อมเพิ่นก็ว่าเพิ่นคิดไว้ในใจนะ
ครับเพิ่นคิดในใจครับเพิ่น
เพิ่นว่าป๊าดปู่คือรู้จัก
<chuckles>
อันผู้ข้าสิเอากลองยาวอีหลีว่าซั้น
ครับ
เพิ่นเลยได้อีหลีแหม
ได้ครับ
ค่ะนั่นล่ะเพิ่นได้อีหลีบัดนี้ปู่ได้ยินตั่วเพิ่นก็หวานตั่วหมู่เพิ่นให้ขึ้นมามื้อเช้า จั่งใดสิให้แม่ครูเต้นว่าซั้นวันที่1เอากลองยาวว่าซั้น
<chuckles> ครับ
ปู่ก็ให้มันหลังเลขออกซะบ่ได้บ่ได้บ่ได้ว่าซั้นเลาว่า พ่อสิเต้นใส่มื้อเลขออกว่าซั้นวันที่1
<laughs> ผู้ใดเต้นแรงได้หลายว่าซั่นว่าปู่ว่า <laughs>
เพิ่นว่าบอก อีนางจ่อยพ่อมานำเด้อผู้ใดบ่เต้นบ่ได้เด้ผู้ใดเต้นแรงได้หลาย <laughs> ยิ้มยิ้มสิได้เต้นแรงกว่าหมู่
ครับ <chuckles>
<laughs> นั่นล่ะปู่เลาว่าเลาสิกินคายก่อนค่ะแล้วเพิ่นสิมีของดีอั่นให้ลูกให้หลานอยู่ดอกว่าซั้นผู้ใดสิมาร่วมเต้นนำอันนางรำก็ใส่เสื้อหมอฮ่อมบ่
ครับผม ครับ
ใส่ชุดหมอฮ่อมนั่นล่ะค่ะ
ก่อนปู่ก็บ่เอา <chuckles>
ก่อนก็บ่เอาปู่จั่งซั้นก็เอาก่อนโลดวันที่30บ่ได้พ่อสิเอาวันที่1ว่าซั้น
<laughs>
โอ้ก็คือบังคับโพดแม่ครูสิเต้นขึ้นตินะขึ้นขึ้นขึ้นพ่อสิค่อยฟ้อน
<laughs>
<laughs> อยากเต้นหลายบัดนี้ลอตเตอรี่เพิ่นมาขายไปพ่อสิให้แม่ครู
ครับผม
รู้จักบ่เลาสิให้แม่ครูเท่าใดคันแม่ครูเต้น
ครับ
50 ล้านเลาว่า
50 ล้านครับ
ฟังดีๆเด้อ50 ล้านคันบ่เต้นพ่อบ่ให้เลาว่า
ครับ ครับ
50 ล้านเลาว่าไปจั่งซี้ล่ะ
แล้วก็บอกยิ้มลงไปดึงไอ้
เออ เออบอกยิบลงไปดึงลอตเตอรี่เดะบัดนี้ลอตเตอรี่เพิ่นมาขาย
ครับ
บอกไปดึงตัวใดรู้จักบ่บัดนี้17ว่าซั้นแต่ว่ามันบ่มี17ได้แต่71เนาะ
17 ครับ ครับได้71ครับ
ก็บ่แน่ห่าปู่ซุกใส่แล้วก็บัดนี้เลาก็บอกว่า ตอนหว่างหนึ่งหั้นหว่างใดล่ะอ้าวเต้นคันได้อีหลีสิให้ทิปแม่ครู19เนี่ยแม่ครูก็เลยซื้อ17
ครับผม
19ยิ้ม
อันนั้นค่าแม่ครูเต้นนะครับเด้อ
เออ17 19 นั่นล่ะแต่ว่าสิให้รางวัลใหญ่ก็คือให้50
ครับ
ล้านเลาว่าจั่งซี้ล่ะ
แต่ว่าก็แปลกอยู่แม่ครูเลาว่าเลาสั่งชุด10ใบ
เออเลาว่าเลาสั่งชุด10ใบแต่บ่ได้
10 ซื้อ17ตัวเดียว
เลาว่าสั่ง17ชุด10ใบเลาว่า
ครับ
แต่ว่านี่อาจจะเป็น
<chuckles> ก็บ่แน่ 10 งวดเบิ่งหนึ่งแม่ครู
07
จังว่าแม่อย่าให้คิดหลายเด้อ
เออ <chuckles>
ปู่เลาว่า ไปเยี่ยมลงไปหยิบ17ให้พ่อชุด10ใบเลาว่าจั่งซี้แหม
ครับ
เลาเห็นเพิ่นมาขายพอดีลอตเตอรี่มาขาย
กับ50 50
กับ50นี่คือว่า
50 ล้านครับผม
ให้50ล้านเลาว่าให้คันแม่ครูเต้นพ่อสิให้50ล้านคันบ่เต้นพ่อบ่ให้เลาว่า เราก็ นี่ล่ะฟังเบิ่งคักๆอันนี้แต่เลาให้จัดอีหลีแต่ว่าโทรหาแล้วโทรหาเจ้าภาพแล้วค่ะที่เพิ่น
ครับ โทรหาก็ติดง่ายง่ายครับ
โทรหาเพิ่นก็รับเลยเพิ่นตกลงเลยเลาก็ว่าโอเคบ่โอเคบ่เลาว่าโอเคบ่ว่าซั้นว่า
รับเลยครับ <chuckles> ครับ
พ่อมีของดีให้ล่ะวันที่1เลาว่า เอาคันว่าจั่งซั้นก็สิได้จัดให้ปู่เนาะค่ะวันที่ 1 แม่ครูว่ามันยากมื้อหวยรัฐบาลออกน่ะมันยากเพราะว่ามันหลายอย่างบ่ยากจักเม็ดพ่อบ่ยากเลาว่า
ครับผม
เอาพ่อสิไปกองสลากทันอยู่
แต่เช้าก็บ่เอา
<laughs> เช้าแล้วก็บ่เอา
บ่เอา คนก็ได้ตื่นว่าซั้น <laughs>
<laughs> สิเอาให้มันออกค่ากันโลดติปู่นี่
เออ
<laughs>
<laughs>
แสดงว่าเลาสิบวงสรวงกันออกกับพรรษาบ่ของเรา
ก็เลาว่างั้นเอาฤกษ์เอาชัยว่าซั้นครับว่าเอาโชคเอาหมาน
สิมาท่าวันที่9โอ๊ยซั่วสิฮอดพ่อซั่วสิได้เต้น9ธันวาพู้นว่าซั้นพ่อเอาก่อนนี่ล่ะว่าซั้นจั่งซั้นแม่ครูสิบ่เต้นให้บังคับเราทางอ้อมเด้อนี่ปู่
ค่ะ
<laughs> สิได้ไปหาใส่ชุดแฮ่งแม่ครูว่าโอ๊ยแม่ครูแฮ่งอ้วนปู่มันสิเต้นขึ้นพ่อสิค่อยเต้นดอกเลาว่าถ้าเบิ่ง <laughs> บัดนี้ก็ FC นะคะแม่ถนอมเนาะค่ะเพิ่นมีโชคเนาะค่ะเพิ่นก็เคยเว้ากับปู่อันนี้อันปาฏิหาริย์ก็ว่าได้นะคะคนเรามันบางเทื่อบางทีชีวิตเรามันก็
ครับผม
อุปสรรคคนบ่คือกันเนาะค่ะเนาะบางเทื่อก็มีทุกข์ในกายในใจเราเพิ่นขับรถไปเพิ่นว่าเพิ่นนั่งอยู่รถเพิ่นปิดประตูให้
ครับ
<laughs> เพิ่นนั่นกลุ้มใจนะเพิ่นสิไปต่างจังหวัดจั่งซี้นะคือเงินก็บ่มีแท้ปู่บ่มีเงินแท้แล้วนั่งไห้ปิดประตูบัดนี้ลอตเตอรี่เลยย่างมาเลาว่า
อืม ครับ
ย่างมา บัดนี้อั่นจักสิพึ่งไผเลาว่าเหลียวเบิ่งอันนั้นมีแต่เหรียญปู่ตา
โอ้ หยิบเหรียญปู่ขึ้นมา
หยิบเหรียญปู่นี่
<clears throat> ครับผม
เลาใส่กระเป๋าไว้เลาว่าไปไสเอาปู่ไปนำตลอดบัดนี้เหรียญแต่เหรียญปู่เงินก็มีจักร้อยบุเลาว่าเงินน้อยแล้วสิไปก็สิเทิงย้านรถเพเทิงน้ำมันก็บ่มี ครับอั่นแม่เป็นหยังหลายบ่ว่าซั้นเพิ่นไปเคาะประตูผู้ขายลอตเตอรี่แม่เป็นหยังแม่ไห้ <laughs> บัดนี้ลอตเตอรี่ว่าเป็นหยังแม่เป็นอิหยังอั่นแม่มาซื้อลอตเตอรี่เนี่ยว่าซั้นจั่งสิได้โชคมีแต่ชุด10ใบเลาว่ามีแต่10ใบมี5ใบแม่บ่มีเงินซื้อดอกว่าซั้นแต่นี้แม่ก็บ่มีเงินเลาว่าจั่งซี้น่ะ
เออ <chuckles> ครับผม
หาชุดน้อยน้อยให้แม่ซะว่าซั้นเพิ่นเลยหาชุด2ใบให้เลาเลาบ่เบิ่งฮอดนั้นเลาเลยว่าเลาเลยจับเหรียญปู่ตามาสาธุเด้อปู่เอ้ยช่วยลูกช่วยเต้าให้มีอยากมีกินเด้อคุค้ำคูณเลาว่าเลาก็เลยเอาใส่กระเป๋าเลาบ่รู้จักฮอดว่าเลาซื้อเลขตัวใด พอดีเลขออกมาแม่นบ่ เลาเลยเอาลอตเตอรี่ออกมาเบิ่งลอตเตอรี่2ใบน่ะมี00เยี่ยม
เอ อ
นั่นล่ะ นี่ล่ะก็คือต่อลมหายใจเพิ่นได้
ครับ คล้ายๆช่างเสยได้เนาะครับเนาะ
แม่นคือแบบว่าป๊าดปู่ช่วยอีหลีแม่ครูเอ้ยหลายเที่ยแล้วแต่แม่สิตายอยู่นี่ว่าซั้นห่าเที่ยรถเพรถพัง
ครับ
บ่มีเงินสิซ่อมกลับไปถูกลอตเตอรี่จั่งซี้ล่ะห่าลางเที่ยหน้า3ใบท้าย3ใบได้ก็รางวัลที่เท่านั้นเท่านี้จั่งซี้
อืม ครับผม
นี่แหละคือความเชื่อเพิ่นติดตามแม่ครูมาตลอดติดตามปู่ว่าปู่ช่วยอีหลีจั่งซี้นะมีแต่เหรียญอีพ่อเอ้ยว่าซั้นมื้อวานนี่จักกระตุ้นจั่งใดนั่งไห้อยู่ว่าซั้นเห็นแม่ครูใส่เสื้อสีบานเย็นว่าซั้น
อืม
แล้วไปเห็นองค์เจ้าย่า
ครับ
ว่าเพิ่นสิรำถวายองค์เจ้าย่าวันที่28เทิงผลหมากรากไม้เทิงบายศรีแม่เลาก็เลยช่วยค่ะเพิ่นก็เลยช่วยทำบุญนำกัน
<clears throat> ครับผม
ก็สิแม่นปู่เลาอยากให้ไปทำบุญนำแม่ล่ะว่าซั้นว่าเลาว่าคือกระตุ้นน่ะนะ
ครับ
เลาว่านั่งเบิ่งอยู่น้ำตาไหลว่าซั้นนี่ล่ะคือความเชื่อบ่ถูกกับไผก็บ่รู้นะคะแม่ยนต์ผู้หนึ่งนะคะอันนี้ยกตัวอย่างให้แม่ยนต์ห่าเที่ยงวดนั้นเลาได้รางวัลที่4 5ใบนะคะรางวัลที่4ใบหนึ่งก็บ่แม่นตกไป40,000บ่
ครับผม
นั่นล่ะรางวัลที่4เพิ่นได้5ใบให้ว่าปู่เพิ่นหยอดให้เรื่อยบ่ถิ้มแม่จักเที่ยว่าซั้นเลาว่าได้ตลอดแม่นว่าอันอื่นบ่ได้แต่ว่าเราก็ได้ลอตเตอรี่จั่งซี้ท้าย3ตัวหน้า3ตัวห่าลางเที่ยก็รางวัลที่5รางวัลที่4เลขท้าย2ตัวจั่งซี้เนาะค่ะนี่ล่ะเล่นหวยรัฐบาลไทยนะคะ
<clears throat> ครับผม
อันนี้คือเราบ่ให้งมงายแต่ว่าเราก็มีความเชื่อของเรา
ครับผม
เรามักเราฝันจั่งซี้คืออธิษฐานถึงปู่เนาะค่ะคือความเชื่อของเราอยู่แล้วว่าปู่เพิ่นคุ้มครองรักษาก็อธิษฐานว่าให้มีโชคมีหมานสิได้ร่วมบุญเฮ็ดบุญจั่งซี้น่ะค่ะ
ครับ
คือเพิ่นสอนให้เราทำบุญค่ะเพิ่นสอนให้เราทำบุญแล้วสอนให้แม่ครูได้เฮ็ดองค์นั้นองค์นี้จั่งซี้ล่ะคือองค์ย่านี่ก็สำเร็จบ่โดนคันบ่คาฝนนี่บ่เกิน2เดือนแล้ว
ครับผม
สร้างเสยให้ว่ามือขมังปู่
วันที่ 28 นี่ก็คือช่วงเช้าแม่นบ่แม่ครู
ค่ะ แม่นค่ะวันที่28ผู้ใดอยากมาร่วมนำเด้อค่ะวันที่28ตุลาคม2567เร็วๆนี้ค่ะ
ครับ ครับ หรือว่าสิเอาพวงมาลัยมาถวายองค์ย่าก็คือ
พวงมาลัย
เป็นพวงมาลัย
พวงมาลัยก่อน
พวงมาลัยก่อนครับ
มื้อนี้ปู่เลาบอกว่า
ครับ <clears throat>
พวงมาลัยก่อนเท่านั้นถวายองค์ย่าเด้อ
ครับ
คนละ19 19 19พวงนะคะแม่ครูก็ได้ลอตเตอรี่นี่ได้19 นะคะ
ครับผม ครับผม
1991นะคะเนี่ย19และ91พวงมาลัยก่อนเด้อค่ะฟังว่าพวงมาลัยก่อนผู้ลางคนสิบ่รู้จักกลมๆน่ะค่ะ
ครับ
เลาบอกแต่ใดเลาบอกว่าคันสิไหว้ย่าก็คือพวงมาลัยก่อนแค่นั้นค่ะคันวันธรรมดาไหว้ได้คันมื้อสำคัญเพิ่นสิเอาแต่พวงมาลัยก่อน
ครับผม
คนละ19พวงว่าซั้นปู่ว่ารึแม่นเพิ่นสิให้เป็นปัญหาเราก็บ่จักเนาะค่ะ
ครับผม
นี่ล่ะแม่ครูก็สิไปเฮ็ดพิธีแล้วก็สิมีรำบวงสรวงแล้วก็มีนางรำหลายกลุ่มเนาะค่ะ
ครับ
พร้อมกับสมจิตบ่อทองเนาะค่ะอาจารย์สมจิตบ่อทองเพิ่นก็ สิมานะคะ เพิ่นสิมารำให้แล้วก็บ่ได้มีเวทีเด้ค่ะรำอยู่ปะรำพิธีหม้องเราเฮ็ดนั่นล่ะ
ครับ ครับ ใช้เสียงดังก็บ่ได้
บ่ได้ขึ้นเวทีจั่งซี้นะเพิ่นก็บ่ให้เอาเสียงดังปานใดเนาะค่ะ
ครับ <chuckles> ครับผม
เราก็เปิดเอาแล้วก็รำถวายบวงสรวงแล้วก็จั่งรอติดตามผลงานเพลงใหม่แม่ครูนำคู่กับอาจารย์สมจิต บ่อทอง
ครับ เฮ็ดพงเพลงใหม่ขึ้นมาอีก
อดีตรักกุหลาบแดงบ่ได้เยี่ยม
โอ้ครับผม อดีตรักกุหลาบแดง
<laughs> อดีตรักกุหลาบแดง
ครับ
รู้จักบ่ผู้ใดเป็นผู้แต่ง
ครับ
แม่ครูคือเก่า <laughs> บอกเพิ่นบอกอาจารย์เลาแต่งให้อยู่แม่ครูแต่งก่อนโลดแต่งให้ร้องแหน่ว่าซั้น
<chuckles> ครับ พ้อกันคืนเดียวยามมื้อเช้ามา มาเปิดสู่ยิ้มฟังแล้ว
<laughs> แม่ครูมักเฮ็ดของให้ว่าเร็วตาคิดเร็วเฮ็ดเร็ว
<laughs> ครับผม
แม่ครูก็แบบว่าแต่งประมาณบ่เกิน5นาที
ครับผม
ถ้าคันสิขึ้นมาวูบเดียวก็ได้แต่งแต่ว่าคือเราจั่งมาขัดเกลาเอาใหม่ค่ะแต่ว่าเนื้อหาสาระคือมันอยู่ในจุดตอนที่เราแต่ง
ครับผม
มันเป็นความรักมักของแม่ครูแต่แรกนะคะมันเป็นพรสวรรค์ที่แม่ครูได้มาสร้างความม่วนซื่นหรือว่าให้ลูกให้หลานปู่หั้นล่ะให้มีความสุขได้ฟังเพลงฟังรำรอนะคะรอให้มันฮอดวันที่1 วันที่ 16วอนปู่ขอหวยก็บ่แม่นธรรมดาเด้อเยี่ยม
ครับผม ครับ
สถานีวิทยุเพิ่นก็เปิดนะคะ
อ๋อครับ
ของบ่าวเซียงอ๋องค่ะ
ครับ
ก็คือ FC เพิ่นก็ให้กำลังแรงใจแม่ครูอยู่ดอกค่ะ
บักแตงแซ่บบ่ครับ บักแตง FC
โอ้บักแตงขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้
<chuckles> ที่ฝากไป
อ อันบักแตงจากสวน
ครับผม
พ่อเซียงอ๋องเอามาเพิ่นฟังแต่เพลงแม่ครูแล้วบ่เห็นตัวจริงแม่ครูไปทำบุญฝากอั่นบักแตงบักแตงกวาให้แม่ครูแหน่เด้อถุงหนึ่งว่าซั้นอั่นปลูกเองพู้นเด้เพิ่นว่า
ครับ ครับ FC ทางวิทยุเนาะครับ
ค่ะทางวิทยุ
<laughs>
<laughs> FM 9 96 FM 96นะคะ
ครับผม
ค่ะอันนี้เพิ่นก็ฝากมาเป็นกำลังแรงใจแม่ครูขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อไปพ้อกันอยู่ตลาดเมืองทองว่าซั้น
ครับ
อั่นพ่อเสี่ยงอ๋องว่าเอาฝากไว้แม่ครูแหน่ว่าซั้นฟังแต่กลอนลำเลา
อืม <chuckles>
<laughs> ค่ะกลอนลำแม่ครูก็มีสาวอุดรวอนปู่เนาะค่ะคือเฮ็ดจั่งซี้
ครับ ครับผม
เดี๋ยวนี้เฮ็ดติดอันดับอยู่ก็คือเฮ็ดจั่งซี้กับวอนปู่ขอหวยว่าซั้นตามสถานีเนาะค่ะเนาะ
ครับ อ๋อ ครับผม
ค่ะผู้ใดอยากบ่ได้ฟังวิทยุดอกผู้ลางคนว่าโอ๊ยบ่ได้ฟังจักเที่ยดอกวิทยุคุมื้อนี้เบิ่งแต่โทรศัพท์กดเข้าไปเบิ่งได้นะคะ
ครับผม
ที่ช่องแม่ครูหอมหวนเทพรุ่งเรืองพิมพ์ขึ้นมีนะคะ
ครับผม
มีหลายผลงานเพลงสิเป็นร้องคู่กับอาจารย์รุ่งโรจน์เพชรธงชัยฮักแม่ฮ้าง2 ล้าน 2 ล้านกว่าวิวแล้วค่ะ
2,400,000 ครับ 2,400,000 ครับ
ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพร้อมกับอาจารย์สาธิตทองจันทร์นะคะมือสังหารนะคะ
ครับ ครับ
คิดฮอดมือสังหารแล้วก็มือสังหารภาค2นะคะ
อ้อมกอดมือสังหาร
อ้อมกอดมือสังหารต่อแม่ครูก็เว้าบ่ถูกเพราะว่าปล่อยเพลงเร็วเหลือเกิน <laughs>
<laughs> ครับ
เขาเจ้าว่าปล่อยเพลงแบบบ่ได้ขัดเกลาคือมันเป็นความสุขส่วน
เพลงหลายหลายจำบ่ได้
รักคนมีเจ้าของนี่
ตัวเนาะ เออ รักคนมีเจ้าของก็มาแรงนะคะรักคนมีเจ้าของ
ก็มาแรงครับผม ครับผม
บุญกรรมนำช้างให้มารักคนมีเจ้าของนี่ล่ะค่ะ
ครับ
ร้องคู่กับไอ้นิดสาธิตทองจันทร์ คันมาใหม่ๆนี่14กุมภาน้องจำได้ดี อย่าลืมนะคะอย่าลืมติดตาม
ครับผม อา
<laughs> เดี๋ยวนี้การยาวเพิ่นกำลังแกะท่านะคะกับคุณแม่อุ้ยนะคะ
ครับ
ขอฝากไว้ผลงานของแม่ครูแก้มไปนำกับปู่ตานะคะ
ครับผม
ให้ว่าทำงานให้ปู่นำแล้วก็สร้างความบันเทิงสร้างความม่วนซื่นและก็ให้คติธรรมสอนใจ ปู่เราสอนให้เราไปในทางที่ถูกต้องคือการสร้างบุญเนาะค่ะคือสร้างบุญแล้วก็สร้างบารมีเจ้าของ
ครับผม
นี่ล่ะค่ะเรากินเราทานเรามีโชคมีลาภเราได้กินได้ทานเราถูกลอตเตอรี่จั่งซี้ ผู้ลางคนก็แบ่งกินแบ่งใช้แบ่งทานนะคะ คือได้แม่ครูก็ได้มาสร้างมหาเจดีย์เดี๋ยวนี้สร้างมหาเจดีย์บ่ทันแล้วแต่ว่าเจ้าองค์เจ้าย่าแล้วแล้วนะคะ
ครับผม
ค่ะ
บัดนี้เหลือแต่ปรับปรุงติดปูกระเบื้อง แต่ว่ากระเบื้องปูบ่ทันได้เยี่ยม
ครับ
ค่ะคันผู้ใดอธิษฐาน เจ้าย่าเอ้ยงวดนี้อั่นหามื้อวันที่28มาจุดธูปเอาอยากเป็นเจ้าภาพอั่นกระเบื้องก็จุดธูปเอาเนาะค่ะ
ครับผม อธิษฐานแล้วครับ
ค่ะ แล้วก็ถนนบัดนี้อาจารย์เพิ่นก็สิเฮ็ดราวเป็นราวอันถนนทางนะทางเข้าไปหาย่าสิปรับปรุงแต่งให้งามเป็นโซนของพระทางนี้น่ะค่ะ
ครับผม ครับ
นี่ล่ะเวลาลูกหลานไปกราบสักการะกราบไหว้มันก็สิได้ไปง่ายมาง่ายเนาะค่ะ
ครับผม
เฮ็ดอย่างสวยงามเนาะค่ะไปชมได้ฝีมือช่างเสยล้วนๆเด้อค่ะเด้อ ค่ะสำหรับมื้อนี้เอาเพียงแค่นี้เนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ ขอให้ FC สายบุญสู่ผู้สู่คนร่ำๆรวยๆขอให้ถูกหวยทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ
สาธุสาธุครับ ครับ สวัสดีครับ แอดยิมกับสวัสดี FC ทุกทุกท่านนะครับ มื้อวันที่ 25 ครับ ตุลาคม พศ 2567 ครับแอดยิมก็นำปัจจัยที่ FC ครับรวมเฮ็ดรวมสร้างหรือว่ารวมบุญกับแม่ครูนะครับก็ขึ้นถวายให้แล้วนะครับเนาะก็สาธุสาธุไปนำกัน ครับมื้อวันที่ 28เนาะก็เป็นมื้อบุญครับเปิดเรือ <coughs> เปิดเนตรครับองค์พญานาคเก้าเศียรที่วัดสาสนุบลวรารามเนาะครับเนาะFC ท่านใดครับอยากได้พวงมาลัยครับไปถวายครับองค์พญานาคเก้าเศียรหรือว่าองค์ย่าพญานาคเก้าเศียรครับก็คือเป็นมาลัยก่อนนะครับเนาะเพราะว่ามาลัยดาวเรืองจังซี่ปู่เพิ่นบอกว่ามันบ่ถูกต้องเนาะครับเฮาก็สิบ่ได้โชคได้หมานครับเอาเป็นมาลัยก่อนนะครับสำหรับ FC ท่านที่สิเอาพวงมาลัยไปสักการะกราบไหว้ องค์เจ้าย่าครับผมพญานาคเก้าเศียรครับสำหรับแนวทางเนาะครับที่ปู่ให้บอกว่าพวงมาลัย19พวงคนละ19พวง แล้วก็ปู่ว่า <coughs> ครับก็มี FC ทั้งพุทธครับทั้ง บึงกาฬเนาะครับทั้งบึงกาฬครับจังหวัดใหม่เนาะครับเพิ่นมา บนบานศาลกล่าวปู่เพิ่นก็ได้โชคตามที่เพิ่นต้องการเนาะครับเพิ่นอธิษฐานว่าครับเพิ่น คันเพิ่นมีโชคคันเพิ่นได้โชคเพิ่นตามเพิ่นที่เพิ่นบนบานศาลกล่าวปู่ไว้ครับเพิ่นสิถวายกลองยาวปู่ว่าซั่นเพิ่นสำเร็จเนาะครับเพิ่นก็ครับได้ถวายกลองยาวปู่เนาะครับปู่บอกว่าให้เอามาวันที่1เลยว่าซั่นวันที่1ครับมื้อหวยออกว่าซั่นว่าให้มาวันที่1ครับ พ่อสิเต้นใส่กลองยาวว่าซั่นแม่ครูสิเต้นให้พ่อบ่น้อซั่นว่ายิ้มก็เลยบอกว่าคันอยากให้แม่ครูเต้นปู่ก็ต้องให้รางวัลแม่ครูว่าซั่นว่าปู่เลยบอกว่าโอเคว่าซั่นว่าปู่บอกว่าครับปู่สิให้แม่ครู50ล้านเนาะครับเนาะ50ล้านนะครับเด้อนี่ปู่บอกว่าสิให้แม่ครู50ล้าน เนาะครับ แล้วก็ปู่ตาบอกยิ้มครับลงไปดึงลอตเตอรี่มาให้ปู่ครับดึงสุด10ใบได้ยิ้มว่าซั่นว่าดึงสุด10ใบดึง17ตัวเดียวว่าซั่นว่าครับผมแต่ว่ายิ้มลงไปครับมันบ่มีครับมันมีแต่71ปู่บอกว่าพ่อบ่ได้สั่ง71พ่อสั่ง17ว่าซั่นเอาสุด10ใบมามีแต่สุด4ใบเนาะครับเนาะครับผมแล้วก็ปู่ให้คุณถนอมเนาะครับนางถนอมครับ90แล้วก็ปู่ตาบอก แม่ครู่เนาะครับบอกแม่ครู่ไปดึงเลขรางวัลเลขท้าย2ตัวยิ้มบอกว่าปู่ คัน ตัวเลขปู่มาอยู่ทางหน้าบ่ได้เงินนี่ปู่ยิ้มว่าให้มันอยู่ทางท้ายเป็นเลขท้ายให้เลขท้าย2ตัวครับเอาบอกจังซั่นได้ไหมยิ้มว่าซั่นว่าพ่อสิได้จับถูกว่าซั่นครับปู่เลยบอกให้แม่ครู่ไปดึงเอารถซั่นว่า19 19ตัวเดียวเนาะครับเนาะก็อย่าลืม50ล้านนะครับเด้อปู่สิให้แม่ครู่สำหรับค่ากับข้าวกับน้ำมื้อนี้ครับ19 50 17 90 19 15 90 19นะครับ60ก็อย่าลืมนะครับเด้อครับก็ขอ FC ทุกๆท่านนะครับ วันที่28นะครับไปร่วมพิธีเปิด เนตรองค์เจ้าย่าพญานาคเก้าเศียรที่วัดสาธุบลนรานเหมือนกันครับ ครับแล้วก็วันที่1นะครับคุณแม่จอยไข่มดแดงเด้อคุณแม่คำหมากไงปู่บอกว่าให้มาเต้นเด้อเต้นแห้งได้หลายว่าซั่นว่าผู้ใดเต้นแห้งแห้งได้หลายเต้นใส่กลองเหย้านะครับที่ FC เพิ่นสิมาแก้บาแก้บนนะครับเนาะวันที่1พฤศจิกายนนะครับเนาะครับผมสุกๆมันๆนำกันทุกผู้ทุกคนอย่าลืม17 19นะครับเนาะแล้วก็50ล้านครับ60ก็อย่าลืมครับสุกๆมันๆลำลำได้รวยคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็คอยสมมาตรปรารถนาทุกประการครับผู้ใดกดไลค์กดแชร์ให้ยิ้มแล้วรวยแล้วครับขอให้สุกๆมันๆลำดับรวยๆนะครับเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีให้มีแต่สุขแต่มานแต่ดำแต่รวยครับสำหรับคลิปนี้แอดยิ้มแล้วรวยกราบขอสวัสดีครับ